สวัสดีครับทุกคนผมมนช่อง Mon Moniix นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆไปเลื่อนขั้นนักผจญภัยคลาส F กันนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าเป็นผู้เล่นเก่าก็แล้วแต่นะครับ ที่ลืมไปแล้วนะครับว่ามันทำยังไงแล้วก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องดูที่คู่มือนักผจญภัยของเรานะครับ ก็ตอนนี้ผมเป็นเลเวล10 แล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเป็นคลาส F นะครับ เราจำเป็นต้องเลื่อนขั้นเป็นนักสำรวจก่อนนะครับ คือเราเก็บสมุดเป็นเลเวล5แล้วนะครับ ก็มาทำการเลื่อนขั้นกับ NPC ตัวเดิมตัวเดียวกันเลยนะครับ กับการทำคลาส F นะครับ การเก็บเลเวลสมุดง่ายๆนะครับ ก็คือการตีมอนเนาะแล้วก็ถ่ายรูป monster นะครับ หรือว่าจะเป็นการเก็บหมวกต่างๆนะครับ ลงสมุดหรือว่าปลดล็อกสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็การทำอาหารนะครับ ก็ช่วยเพิ่มเลเวลของสมุดผจญภัยของเรา มากขึ้นเช่นกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การถ่ายรูปเนี่ยเพิ่ม EXP ในการ ของสมุดผจญภัยของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ มา เพื่อนๆนะครับ เดินไปตาม map ต่างๆ แล้วก็เจอรูปกล้องเนาะก็กดถ่ายรูปมาได้เลยนะครับ มันก็จะมาเพิ่ม EXP ของสมุดผจญภัยเรานะครับ อันนี้ก็ เป็นการปลดล็อกต่างๆนะครับ ที่เราจะทำให้เลเวลสมุดผจญภัยของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อเลเวลนักผจญภัยของเรานะครับ ถึงเลเวล10นะครับ ก็จะมี quest ปรากฏขึ้นมาให้เราทำนะครับ หรือถ้าหากใครไม่ขึ้น quest นะครับ ก็มาที่ NPC ตัวนี้นะครับ อยู่ด้านบนของเมืองพอนเทล่านะครับ ก็สามารถรับ quest ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเรารับ quest มาแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะให้เราเนี่ยไปคุยกับ NPC ชื่อว่าสตีเวนนะครับ ที่เมืองนักดาบนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะวิ่งไปหรือว่าจะ warp ไปก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลือกที่จะ warp ไปที่เมืองนั้นเลยนะครับ สมมุตินะครับถ้าใครยังไม่มีชื่อเมืองให้ warp ไปใช่ไหมครับ เราอาจจะยังไม่ได้คุยกับ NPC ที่โดยมากนะครับจะยืนอยู่ข้างคาฟานะครับ ให้เราคุยกับเธอนะครับ เราก็จะปลดล็อกจุด teleport นะครับ เราก็สามารถ warp ไป กับนะครับ เมืองที่เราเคยไปแล้วได้นะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ เจ้า NPC สตีเวนเนี่ยมันจะอยู่ทางขวาของแผนที่นะครับ ก็ให้เราไปคุยกับสตีเวนได้เลยนะครับ ก็บอกเขาไปนะครับเลื่อนขั้นผจญภัยคลาส F นะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยไปทำการ ตี เจ้า monster นะครับที่ map Ghost Ship นั่นเองนะครับ โดยที่ Quest ขั้นแรกนะครับ เขาจะให้เราไปตี Whisper จำนวน 10 ตัวนะครับ แล้วก็มาส่ง quest ที่เขาเนาะ ก็สามารถ warp จากท่าเรือเมืองนี้ไปได้เลยนะครับ โดยที่คุยกับ NPC ท่าเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกการ warp ไปที่ แผนที่ Ghost Ship นะครับ เมื่อตอนที่มันเปิดใหม่ๆนะครับ มันต้องเรียน skill ผจญภัย Ghost Camera นะครับ เพื่อจะได้มองเห็นผีนะครับ อันนี้ผมก็เรียนมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าใครไม่เรียนมาเนี่ยมันจะมองเห็นไอ้เจ้า monster Whisper หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าให้ดีนะครับ ก็เรียน skill Ghost Camera มาจาก ไอ้เจ้าคนขาย skill ผจญภัยก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ตีให้ครบ10ตัว แล้วก็กลับไปรายงานกับ NPC ตัวเดิมนะครับสตีเว่นเนาะ เมื่อเรากลับมาถึงเมืองแล้วใช่ไหมครับ เราก็ทำการส่ง quest กับสตีเว่นนะครับ จากนั้นเขาจะให้เราไปตี monster อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบที่ 2 นี้นะครับ เขาจะให้เราตี Pirate Skeleton จำนวน 100 ตัวนะครับ ก็ตีที่ map เดิม นะครับ ก็ให้เพื่อนๆ warp กลับไปที่ Ghost Ship นะครับ ทำการฆ่า Pirate Skeleton นะครับ ให้ครบ 100 ตัวนะครับ แล้วก็กลับไปรายงานกับสตีเว่นเหมือนเดิมนะครับ คุยกับสตีเว่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะ ให้เราเนี่ยไปตี skeleton จำนวน 50 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ตีอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ทนหน่อยนะครับ ตี 3 รอบเนาะ ก็ กลับไปตีที่ Ghost Ship เช่นเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำภารกิจจนเสร็จสมบูรณ์แล้วใช่ไหมครับก็กลับมารายงานกับสตีเวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยกลับไปรายงานกับคาคาโรนะครับที่เมืองพอนเทล่านะครับก็คือ NPC ตัวแรกที่เรารับ quest มาเนาะก็ใช้บีวิงกลับไปที่เมืองพอนเทล่าเลยนะครับ ประโยชน์นะครับและข้อดีนะครับของนักผจญภัยระดับ F เนาะเพื่อนๆจะสามารถซื้อ อาหารระดับสูงจากสมาคมอาหารได้นะครับเราก็จะปลดล็อกสมุดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ สามารถที่จะซื้อ skill ผจญภัยเพิ่มขึ้นได้นะครับซึ่งมันจำเป็นมากๆเลยนะครับ สำหรับชาว priest เนาะเพราะว่าพระอย่างเราเนี่ย skill buff ค่อนข้างเยอะนะครับ ไอช่อง skill ที่มันให้มาเนี่ยมันไม่พอใช้เนาะเราจำเป็นที่จะต้องเรียน skill ผจญภัยเพิ่มนะครับเพื่อให้เราสามารถสลับช่องในการใช้ skill buff ต่างๆได้นะครับ ให้เพื่อนๆคุยกับ NPC คาคาโรนะครับแค่นี้เราก็จะสำเร็จเป็นนักผจญภัยคลาส F เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้ก็สามารถเรียน skill ผจญภัยของระดับ F ได้แล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ถ้าทำตามก็ จะสามารถเป็นนักผจญภัยคลาส F กันได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น skill ต่างๆที่ปลดเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็อย่ารอช้านะครับเรียนไปเลยนะครับเราจะได้เพิ่มซ็อกเก็ตในการใส่ skill เพิ่มขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ skill Priest เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี skill ให้กดใช้เยอะเนาะก็สามารถเอาลงเพิ่มได้นะครับตรงนี้เนาะ ก็ใครดูมาตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับก็ถ้ามีอะไรสงสัยหรือว่า อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปดูได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาดูครับสวัสดีครับ